สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่260นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200บาททุกรายการนะครับ รายการละ200บาทนะครับ260นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ084 903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ หมายเลข1นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ ลงรักปิดทองนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข5นะครับเป็นปิดตาสายใต้นะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับครูบาดวงดีเนื้อเงินนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่ทิมนะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็น ล่วงนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อบุ้ยนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อดำนะครับ วัดกุดีนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็น พระวัดลังสีนะครับ14นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตปี37นะครับ15นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเตคงทองปี2500นะครับ16นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขครับ17นะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ วัดโพไซทองนะครับ18นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ19นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์สร้อยนะครับ ปี23นะครับ20นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ21นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เฮียงนะครับ หลังยันนะครับ22นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หลังฝังพลอยมีเกศานะครับ23นะครับ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ฝังพลอยนะครับ 24นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ก้นจานนะครับ หมายเลข25นะครับ เป็น ชินราชนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่26นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ27เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ28นะครับ เป็นเหรียญพระนางจามเทวีนะครับ ปี12นะครับ29นะครับ เป็นยอดขุนพลนะครับ เนื้อดินครับ ยอดขุนพลทางเหนือนะครับเนี่ย30นะครับ เป็นพระกุนะครับ เนื้อชินพร้อมเลี่ยมนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ